เอาขึ้นไหมอ่ะ
ขึ้น
ขึ้นโอ้ย ขึ้นเสยเลย เอาขึ้นไหมอ๋อกระหังบังเตะเห็ด ขุดแต่แรกเลยก็แล้วแล้วออกได้ อ่ะดอกมันรุดเลยค่ะ
นะ
เออหมุนมาพี่
ฝากกดไลค์
อืม
กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขุสุคนจ้าทาง เอฟ ซี เก้า เอฟ ซี ใหม่จ้า มือก็มักบังแต่กล้องขนาด หัวจะเช้าเด้อจ้าพี่น้อง บ่ต้อมเพิ่นเห็นเห็ดจักกี่ดอกบ่เนี่ย
สิบดอก
เอา บ่ต้อม
สวัสดีครับ เพิ่งตื่นนอนพี่น้อง
หมด
นอน เห็ดเพิ่งตื่นนอนพี่น้อง
เบิ่งดอกเห็ด เอาขึ้นไหมอ่ะ
ขึ้น
ขึ้นโอ้ย ขึ้นเสยเลย เอาขึ้นไหมอ๋อกระหังบังเตะเห็ดพูดนะ งามๆจ้ะพี่น้อง ไม่ได้เบิ่งเลยเนี่ยแต่พี่น้องเพิ่นเบิ่งเลย เห็นแต่มุมมุมพวกนี้เลยเนาะ
หาที่กล้องมันก็ไม่มา
บ่ต้องเพิ่นเรียกจ้ะพี่น้อง ขึ้นมา เล่นขนาดนี้จะออกได้จังไดน้อยเนาะโคตรแหละ พูดนี่ก็บ่เคยเอานั่นนี่เฮ
เออ้
ย
ออกครั้งแรก
เอาเล็กเหลี่ยมนะขุดเอานะ ข้างที่พูดกันยังได้จ้ะพี่น้อง
โอ้
แข็งขนาดเลย บ่ได้ก็ฮักเอาแล้วนะทั้งนั้นนะ
อืม
มึงฟังเสียง อืม พอดีเกงใส่หน่อไม้เขาเลยเท่าเอ้ยเนี่ย ถ้าขนาดเลย อืม
จะได้อยู่
ขึ้นวะ
อ๋อ อะไรทีนี้
โผล่หันเลยเนาะโผล่แล้ว ขุดแต่แรกๆแล้วก็แล้วแล้วนะท่านได้ขาเลยแต่ละ
นะ
มีไหม หมดแล้วปะ
นี่
แรงโพด เฮ็ดอะไร เบิ่งจ้าพี่น้อง
โอ้ แข็งปก
แรงขนาดนี้ออกได้อย่างไรเบิ่งจ้ะ เห็ดดอกเห็ด เอามาต้มกันเลยก็จ้ะ แข็งขนาดนั้นเลย
โอ้ย
ฮักโอ้ย
หักหมดแล้ว เอาแบบนี้พี่น้อง โอ้ยขนาดนั้นนะเนี่ย
แข็งปุ๊กๆเลยเนาะไม่ออกเต้เขา ออกได้จังไดจ้ะพี่น้องนี่โพดแหละเห็ดบ่
แต่ไม่ต้องกลัว หอมหวาน
แซ่บ แซ่บหวานเห็ดนี่เพราะว่าฝนบ่ถึกจ้ะพี่น้อง ขึ้นไหม อืมบังแต่หัวจ้ะ
ไม่บังได้ไงอ่ะ เออ
อืม คืออยู่ไปเนี่ย สวยๆ <laughs> สวยๆหัวแตก
หัวขาดหมดแล้ว
หัวแตก แต่ว่าเห็ดยังแข็งอยู่นะจ้ะพี่น้องเนี่ยนะ
เอ้า
เราเที่ยวได้นะเนี่ย เอา
โอ้ย เห็นไหมเนี่ย
เห็นอะไร เออหมุนมาพี่ เบิ่งขายาว ขนาดเนาะเท่า
คัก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 
คักแข็ง บุคักมอนใดคักมอนแข็งนี่แหละ แข็งยังซีก็ออกได้
อะไร
ดอกมันรุดเลยเท่าเอาได้ไหมนะน่าดี
เดี๋ยวหาทางเข้าก่อน
อื ม เนาะ แข็งแท้แข็งว่าเอาได้สำใดก็เอาสำนั้นเท่าเอ้ย
อ่าเนี่ย
กระยะ
กำลังจะหมุนเลย
หมดเลยปะ
มดฝั่งนู้น
ไปเอามุมก่อนเท่าเอามามาพี่ตุ้ย มุมนี้จ้ะ เออ แข็งขนาดนี้ก็ยังออกเบิกแม่สุดทางนี่งามเนี่ยแถวนี้เนาะ ที่อย่างเล่นรุดรัดรุดรัดเลย
ไปดูเหมือนกัน อู้
ไอ้ปะเป็นตาได้ยังปะ ได้ปะ เฮ้ย โอ้ยหักหมด
หักเลย
แข็งโพดจะพี่น้องคุดกับคุดบ่ได้คือเก่าเนาะเถอะเนาะ
ขุดไม่ได้ที่กัน ขุดบลง
แข็งโพดบังโพนก็จนแตก โพนจนแตกเนี่ย อืม
เด็ดแต่หัวแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่ได้เด็ด ฮะ
หักแล้ว
หักซ้ำ โอ้ย ไปฝั่งนู้น
นี่เด้พอได้แกงอยู่ได้ล่ะ เอามุมนี้ อ่ะ เบิ่ง
อือ แย่งปวกกินก่อน
<laughs>
สมชื่อเห็ดปวกจริงๆเลยพี่น้อง
เห็ดปวกใหญ่เห็ดโคนหลวงเต้
เห็ดโคนหลวง เอ้ย
เห็ดโคนหลวง
เอ้ย นี่สวยจ้ะ ขึ้นตึกดอกเลยไหม
ขึ้นมา อ๋อเด๋ขึ้นเสยตัวนี้
เอ ออย่างนี้ดิ
ตัวนี้ได้เอาได้ป่ะเท่านี้ มีแต่หัวเลย
โอ้โหมาเขาแหว่งมาเลย
อืม
เกือบ
รุด
รุด
อืม โอ
อ้าไป
้
จบข่าว
สำนี้แหละ <laughs> อ่ะสรุปผลงาน แต่แกงนึ่งพอได้เนาะ
แกงนึงพี่น้องแกงนึง
แกงพอดีละแกงใส่เห็ด เอสอันใส่หน่อไม้ข่อยเห็ดโคนบางจ้าพี่น้อง
ใส่หน่อไม้
เฮ้ยออกได้จังใดบ่นี่แข็งโป๊กๆป่านนี้ดิน
เบิ่งดิ
แม่แต่โพนก็ยัง
เบิ่งเนาะ
แตกแหน่งแล้วเท่าเนาะแรงบ่แรงบ่เอาได้อจ้าพี่น้อง
แรงๆ เดี๋ยวถ้าเจออีกก็ค่อยถ่ายลงไปอีก
จ้ะ
วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมออนิว Channel เลยนะครับผิดพลาดกันใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมสาวลุงต้องขอตัวลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะจ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง
กันมา